สวัสดีครับ อ่า วันนี้ผม นายเสาไฟฟ้ากินคน เอ่อ อะไรวะ ก็ เอ่อ ชื่อ ชื่อจริงๆเลยนะ ชื่อยูโร เสียงก็ไม่ใช่แบบนี้หรอก แต่ว่ายังไงอะ สังคำ หรือใครจะเรียกสังคังก็ได้ เรียกสั้นๆ น่ารักน่ารัก สังคัง อ้าว โอ๊ย คันคิ้วจังเลย คันคิ้ว คันคิ้ว โอ้ย โอ้ย พอพอพอ ก็ไงดีอะ อายุ น่าจะแปดนะ อ๋อ น่าจะสิบ สิบ สิบ เออ อายุสิบ อายุสิบ อยู่โรงเรียนอนุบาลตาก กำลังจะขึ้นป สี่ ก็เรียนไม่ค่อยดี ก็คะแนนตกมาก อยากก็เขาอยากเป็นเกมเมอร์ เขาถึงทำแนวนี้ขึ้นมา ถ้าเกิดชอบคลิปไหนก็กดไลค์ ถ้าคิดว่าคลิปไหนมันใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าชอบในแนวนี้ก็ subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ Number one.